การโชว์ลีลาบนฟลอร์ลีลาศเนี่ยพลาดไม่ได้เลย โอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าจะมีการแข่งขันลีลาศนานาชาติแห่งประเทศไทยค่ะ True Visions นะคะร่วมกับสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันลีลาศนานาชาติชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 4 ค่ะ เพื่อส่งเสริมกีฬาลีลาศในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยได้รับเกียรติจากคุณองค์อาจประภากมลนะคะ อุปนายกสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย และรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสาย commercial บริษัทมหาชนจำกัด True Visions ร่วมแถลงข่าวค่ะ อีกทางนะคะยังมีตัวแทนศิลปิน True AF ไม่ว่าจะเป็นรอน AF5 ไอซ์ AF9 โซ่ ไบรท์ เนส AF9 นะคะที่มาในมาดนักเต้นลีลาศประกบคู่มืออาชีพ โชว์เป็นออเดิร์ฟก่อนถึงวันแข่งขันจริงด้วยละค่ะ
ปีที่ 4 นั้นเนี่ย พูดได้เลยว่าความเข้มข้นนะของการจัดงาน มากขึ้น มีจำนวนประเทศที่ส่งนักกีฬาเข้ามาแข่งขัน นะฮะเยอะขึ้น แล้วก็เป็น top ranking ของโลกนะนักกีฬาที่เข้าแข่งขันระดับ top 10 เนี่ยก็มานอกเหนือจากนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในวันงานเนี่ยเรายังได้มีการนำเอาศิลปิน ทั้ง AF5 แล้วก็ AF9 เนี่ย มาขับร้อง นะครับ เพลงสรรเสริญพระบารมี ในช่วงของการเปิดงานของวันที่ 3 สิงหาคม แล้วก็ยังมีการร้องกันคั่นระหว่างการแข่งขันที่พิเศษสุดก็คือว่า เรายังมีรางวัลนะครับ สำหรับแฟนคลับหรือผู้ชมที่อยู่ในงาน อินดอร์สเตเดียมที่ได้ดูการแข่งขัน 2 วันนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นรางวัล 4 รางวัล ได้มีโอกาสได้ไป Exclusive Dinner กับศิลปิน AF นะฮะที่ลงแข่ง เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นโอกาสที่ดี แล้วทำให้การดูสนุกสนานมากขึ้น
ก็สำหรับความพิเศษในงานนี้นะฮะที่แน่ ๆ เลยครับผมก็คือมีพวกเราทั้ง 5 คนนะฮะลงแข่งด้วยก็คือ AF นะครับผมก็มีการรวมตัวของ เรา professional ในการเต้นลีลาศทั่วประเทศเลยครับผม
ยา ค่ะ
รวม 20 กว่าประเทศเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
top 10 เลยฮะ top 10 ของโลกเลยครับผม
ยังไงขอเชิญชวนแล้วกันนะครับ ผมก็จะมีพิธีการนะครับถ่ายทอดสดนะครับพิธีการเปิดในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนะครับผมซึ่งจัดขึ้นที่ Indoor Stadium หัวหมากนะครับใครที่สะดวกนะครับมาเชียร์พวกเรากันได้เลยทั้ง 2 วันครับผมวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 นะครับนะเชิญชวนกันมาเยอะๆแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกครับสามารถดูได้ครับผมทางช่อง True Vision เลย
ย้ำกันอีกทีนะครับ กับวันแข่งขันคือ 3 และก็ 4 สิงหาคมนะครับ ที่ Indoor Stadium หัวหมากมีการถ่ายทอดสดการแข่งขัน True Vision ช่อง 103 ด้วยนะฮะ 103 นั่นเอง
แต่ละคนนี่มาดนักเต้นมากๆเลย
เขาเต้นยังไงนะ
ไม่